โอ้แหลกแหลกแหลกสวัสดีครับ ผมคือคนทำงาน โอ้โหฮีด
สวัสดีนาย
ผมคือคนทำงานที่นี่ครับ แล้วผมก็เป็นทางบริษัทที่นี่ด้วย ผมไม่รู้ว่าผมเป็นใคร แต่ผมคือ D bro Pen เกมมิ่งนั่นเอง
โอเคมันตึงเรา
สงสัยเราต้อง PVP กับมันแล้วสินะ ด้วยไม้เขน
เพราะฉะนั้นเราต้องหาไม้เขนก่อนอันดับแรกเราต้องระวังพวกมัน
เราต้องระวังพวกมันด้วยไม้เขน เฮ้ยสวัสดีเจฟมีของขายไหมโอ้โหกุญแจ key
นี่
Key คุณคิดว่าเขาจะรอดหรือเปล่า
ในเหตุการณ์นี้ โอ้ยฉันจะเอาไม้เขน
เดี๋ยวอะไรอะ โอ้ไม่ได้เพื่อน เพื่อนยอด ตายในตกลงไปในหลุมสีขาว
ตึ๊ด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 
กุญแจใหม่นะครับเจ็บ
ฉันไม่ให้หรอกเพราะฉันไม่มีกุญแจ
<laughs>
เจ็บนี่เจ็บตัวปลอมแน่เลยมันแข็ง กุญแจ มันน่าจะมีคนไขแล้วแน่นอนมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ที่นี่ที่ไหนขอไปดู ว้าวว้าวแอมบลูด กรีด ปืนชักได้ไหมปืนไม่ได้ ใครมาที่นี่ต้องเจอฉัน โอ้โหตรงนั้นไปยากไม่ไปดีกว่า ตรงนี้ยิ่งไปยากเข้าไปใหญ่ มันมีเสียงคนทำอะไรอยู่ จะล้างแค้นแล้ว จะละ โอเคไม่มีอะไรใช่ไหม ทำไมเจ็บทำหน้าอย่างนั้นอ่ะอ๋อ มา
อีล้างแค้นอีกคนนึง
เป็นไงล่ะโดนฉันล้างแค้นคืนบ้าง
เจ็บปวดใช่ไหมล่ะ ไม่รู้สึกเหมือนห้องกลับด้านกันเลย
ติ๊ก โอ้ นี่มัน A60 ไม่ใช่ดิ มันคือไม่เขียนอะไรนะ ไม่เขียนอะไรยังไม่รู้ มา ไม่เขียนเจ้าซิก ฉันจะจัดการเจ้า ไอ้มนุษย์ชื่อ เอ้ย แต่มันแหลกเก็บ มันต้องไปทางนี้ใช่ไหม คน มา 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 เอาไปไหน มา อีกคนหนึ่ง ไม่รอด ใครเกิดนี่ไม่รอดแน่
มันต้องมีคนเกิดตรงนี้แหละ
โอเคไม่มี
ไม่เขียนมาแล้ว
มา ผมขอใช้นี้ มันสว่างดี มา
อยู่ไหน
มองหลังดู มองหน้าดีๆด้วย ไม่งั้นมันจะมีคนอยู่หลังคุณ แล้วเขาจะใช้ไม้เขนนั่นแหละ ตึงคุณ แล้วคุณก็จะสู่นรก อยู่ไหนกันเนาะยังไม่เห็นเลย อย่าบอกนะเขาออกเกมมาแล้ว เหลือสองคน เดี๋ยวออกเซิร์ฟเข้าใหม่ดีไหมเนี่ย อีกหนึ่งคนนี่หายากหาเย็นเหลือเกิน มานี่ เอาไม้เขียนนี่60มา อ่ะ
มันยากเย็นมากอะ
การหาคนนี่มันยากเย็นเหลือเกิน แล้วเขาอยู่ไหนยังไม่รู้เลย โอเคยังไม่ออก มา นายเดินตัวมาเดินไม้เขียนของเราได้เลย ไม้กางเขน ไงเพื่อน สงสัย โอ้ยเขาเก็บไปแล้วอ่ะ
อย่าบอกนะเขาจะมีไม้เขนมากกว่าหนึ่งอัน และเขาก็จะตึงเรารัวๆแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องหาเขา
บายบายครับ เดี๋ยวตรงนี้มันไปยังไงผมยังไม่รู้ เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ดค่อยๆค่อยๆ เมื่อกี้ขึ้นรูปเลย ขอลองเข้าตู้หน่อยสิ นะ กด E เพื่อเข้า แต่เราไม่มี E แล้วเข้าไม่ได้
เราไม่รู้เขาอยู่ไหน เราไม่รู้เขากดออกเกมไปยัง เขายังไม่กดออกเกม เพราะเขานั้นเขายังไม่ยอมแพ้แน่นอน
วันนั้นเขาต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแน่นอน มาแล้ว ไม่เขียนดอบแล้ว โอ้โหทำไมต้องถือกับหัวนี่ กุญแจมาแล้ว มา ขอหน่อย เจอเหยื่อต้องดึงตึงเหยื่อ โดนด้วยเลย ลงนรกด้วยกัน แล้วเกิดที่ไหนเนี่ยเอาเกิดที่เดิมนี่นะแล้วเราไม่มีไม้เกณฑ์ มาอย่าไม่ได้อย่า มันไม่มี แสดงว่าต้องมีคนเอาไป ไอ้เจ๊บมีขายไหม มาดิ ตัวฟ้า ไอ้ตรงนี้อยากรู้ว่ามันไปยังไง เดินกี่ทีก็จะล่วงแล้วเนี่ย ทำยังไงก็ล่วงไอ้ตรงนั้นอะ เดี๋ยวระวังคนไว้ก่อนเลย ไอ้ตัวนี้มันดูน่าสงสัย เฮ้ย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 มาดิอ้าว แง่ ออกแมปเลย บังอาจมาตึงฉันเหรอไอ้คนนั่นน่ะ แกจะเอาของนี่ไงของดี โดนซะ เพราะฉันไม่รับประกันความปลอดภัย ว่าถ้านายเจอฉัน นายจะ อยู่ด้วย ผมจะอัด10 นาทีแล้วผมก็ดับพอเลยเข้าใจไหมเพราะผมขี้เกียจอัดไง ทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะไปรัวๆเลยนะครับ นี่ ไอ้ทำไมไม่มีไม้เขนเนี่ย โอ้ไม่มี จะเจอแล้วของดี ตรงนี้ชอบมี ขอหน่อยขอหน่อยมีไหม มัน drop มาแล้วมัน drop มาแล้วมา ขอสวบหน่อยสวบไม้เขนมานี่ ฉันอยากเอาไม้เขนกริดไปดองกับใครดีนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอเหยื่อ
เฮ้ยไม่นะ
ไปโอ้ยเหยื่อมาอยู่นี่ว้าไม่ มานี่
เฮ้ยแกตาย
ลงไปด้วยกันเลย หายไปเลย ยืน AFK อยู่นี่ไม่น่าจะรอดไหนลองไปดิเชื่อใจตัวเองเลเมเน่เล เกือบไปแล้ว เกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้ว เอาใหม่ เราต้องไปถึงให้ได้เพื่อไม่เกต
ลูกนี้มันเข้าไงอ่ะฮะ
ใครอ่ะจะไปของเขาจะไปไหน
อ้าวโอ้ยตั้งเยอะนะมา
มา 1 2 3ต้องร้องเพลงนี้เดิมใช่ไหม เลเมเน่เลเลเม เอาอีกแล้วยังไม่ถึงตก ก่อนเลยจะครบ10 นาทีแล้วเนี่ยเร็ว เร็วเร็วฉันต้องรีบมันจะครบ10 นาทีแล้ว
มีอะไรไหมเนาะ ฉันรอมานานแล้วนี่นะ
เอา
เอ๊ะเป็นยังไงล่ะ
ตายเร็ว ตายก่อนตายก่อน ว่ามาเร็วไป
ฮ่าฮ่าเป็นยังไงอ่ะมันอ่านมาตึงฉันฮ่าฮ่าฮ่า
เอา ตายเกิดตายเกิด
เออเป็นยังไงล่ะ
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน ก่อนที่ปีตอนที่มันจะเข้าสิงฉัน
อะไรเข้าสิงอ่ะพี่
นี่ หนึ่งสอง โอ้ย10 นาทีแล้วขออีกวินาทีสุดท้ายแล้วผมจะพอ ขอร้องเพื่อน ขอร้องทุกคน ขอหน่อย ได้จริงด้วย โอเคได้ไหมเขตสีม่วงมาแล้วแล้วทีนี้ผมจะกลับไง แล้วแม่เนี่ยลือโอ้ได้ไหมเขตสีม่วงมาขอดูหน่อยขอลองหน่อย ไม่ใช่ขอลองผมนะ
ตรงนี้ไปไงเนาะนี่
มาไม่เขตสีม่วงขอลองหน่อย
ไปไงไอ้
เพื่อนในโดนตึงได้ไงอ่ะ
แกได้ไม่ถือสีม่วงมาได้ไงไม่
สมน้ำหน้า
โอเคผมชอบเกมนี้มากสำหรับแค่นี้ก็บายไปก่อนนะครับทุกคนบายบายถ้าคุณค้น
แค่นี้ตรงไหนอ่ะ
Google Map คุณอาจจะเจอสิ่งนี้ก็ได้
ฉันคือเท้าไงแต่แค่ฉันยืนใกล้กล้องเฉย